มีอีกาตัวหนึ่งนะ มันหิวน้ำมากเลย แล้วมันก็บังเอิญไปเจอ ขวดโหล ขวดหนึ่ง ขวดโหลใบนี้นี่ก็มีน้ำอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ แต่มันก้มลงเนี่ยไปกินน้ำไม่ได้ มันทำยังไงถึงได้กินน้ำนะ แล้วมันก็นึกออกนะ มันก็บินไปที่ลำธารแล้วก็ไปคาบเอากรวด แล้วก็เอากรวดเนี่ย ใส่ลงไปในขวดโหล ใส่ไปทีละ ก้อนทีละก้อนนะ แต่ละก้อนนี่ก็ต้องบินไปที่ลำธารแล้วก็ไปคาบเอา กรวดเนี่ยมาใส่ขวดโหล มันบินไปที่ลำธารแล้วกลับมาเนี่ย หลายสิบเที่ยวเลยนะ จนกระทั่งขวดโหลเนี่ยนะ มีกรวดอยู่เต็มเลย แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ย ระดับน้ำก็ขึ้นมา จนถึง ขอบโหล อีกาก็เลย ได้กินน้ำ จากขวดโหลนั้น จนอิ่มเลย แล้วมันก็รู้สึกภูมิใจมากนะ ที่มันสามารถ เอาน้ำเนี่ยในขวดโหลเนี่ยมากินได้ ถ้าเราดูเรื่องนี้แล้วนี่ก็รู้สึกมันฉลาดนะ สามารถแก้ปัญหา ทำให้น้ำเนี่ย ซึ่งไม่อยู่ไม่ถึงครึ่งในขวดโหลเนี่ย สามารถจะเลื่อนระดับขึ้นมาจนกระทั่งมัน กินน้ำดับกระหายดับหิวได้ แต่ถ้าเราลองฉุกคิดสักหน่อยนะ ไอ้ลำธารเนี่ยนะมันไม่ได้มีแต่กรวดนะ มันมีน้ำด้วย ที่จริงเนี่ย กาตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง บินกลับไปกลับมาหลายสิบเที่ยวนะเพื่อที่จะเอากรวดเนี่ยหยอดลงไป ในขวดโหล มันไปที่ลำธารก็กินน้ำได้ เยอะเลยนะ เวลาเราฟังเรื่องนี้เนี่ยเราก็อาจจะนึกว่ากามันฉลาด แต่ถ้าดูดีๆนี่มันก็ไม่เฉลียวนะ มันอาจจะแก้ปัญหาที่ยากได้ด้วยความเพียร แล้วก็ด้วยปัญญา แต่ที่จริงเนี่ยมันไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าตอนที่มันบินไปที่ลำธารเพื่อไปเอากรวดเนี่ย มันก็มีน้ำให้มันกินเยอะแยะไปหมดอยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า ฉลาดแต่ไม่เฉลียวนะ ความสามารถในการแก้ปัญหาของกาเนี่ยอาจจะดูน่าทึ่ง แต่ถ้าเราดูภาพรวมแล้วเนี่ย มันไม่ฉลาดเลยมันไม่เฉลียวเลย นะ มันไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนั้นก็ได้ แต่ทำไมมันทำอย่างนั้นนะ ทำไมมันทำอย่างนั้นเนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่ามันไปจดจ้องจดจ่ออยู่ กับวิธีการแก้ปัญหา จุดมุ่งหมายของมันเนี่ยก็คือว่าหาน้ำดับกระหาย อันนี้คือปัญหาที่ เป็นปัญหาหลักของกาตัวนี้เลยนะคือ มันหิวน้ำแล้วมันต้องการหาน้ำเนี่ยมาดับหิวดับกระหาย นี่คือจุดมุ่งหมาย และพอมันเห็น ขวดโหลมีน้ำเนี่ยนะ มันก็รู้ว่าเนี่ย วิธีการที่จะเอา น้ำขึ้นมา จนถึงขอบโหลเนี่ยนะมันจะช่วยดับหิวได้ นี่เป็นวิธีการที่มันคิดออก ซึ่งก็ต้องใช้ความฉลาดนะ แต่ว่ามันจดจ่ออยู่กับวิธีการนี้มากนะ ก็คือทำยังไงจะให้น้ำในโหลเนี่ย มันเลื่อนระดับขึ้นมาจนกระทั่งมันสามารถจะกินน้ำจากขอบโหลได้ มันจดจ่อตรงวิธีการนี้มากนะจนกระทั่ง มันลืมคิดไปว่า ตอนที่มันไปเอากรวดจากแม่น้ำลำธารเนี่ย นะ น้ำในลำธารนี่มันก็มากพอที่จะดับกระหายของมันได้ มันไม่สนใจแต่วิธีการจนลืมเป้าหมาย เมื่อมองในแง่นี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนโง่นะ แต่ว่าคนเราเนี่ย บ่อยครั้งก็ มีพฤติกรรมไม่ต่างจากกาตัวนี้ อย่างเช่นคนจำนวนมากเนี่ย ปรารถนาความสุข ความสุขเนี่ยคือเป้าหมายของชีวิต ทำไงถึงจะมีความสุข หลายคนก็นึกถึงวิธีการว่ามันต้องมีเงินมีทองนะ ต้องมีบ้านมีรถยนต์นะ ต้องมีงานมีการ ที่ดีนะถึงจะมีบ้านมีรถ แล้วจึงจะมีความสุข และหลายคนเนี่ยก็ทุ่มเทนะ เพื่อการมีเงินเพื่อการมีบ้านเพื่อการมีรถ ยอมทำงานหนัก นะ จนไม่มีเวลาพักผ่อน บางที ไม่มีเวลา แม้กระทั่งให้กับคนใกล้ตัว และเพื่อที่ได้มีงานมีความสำเร็จมีเงิน บางทีก็ต้องขัดแย้งกับผู้คน สุดท้ายเนี่ยก็ได้เงินมาเยอะมีรถหลายคันมีบ้านหลายหลัง แต่ไม่มีความสุข เครียดนอนไม่หลับ แล้วคนก็ไม่ตั้งคำถามนะว่าเอ๊ะ เราทำถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็เรา พยายามมีบ้านมีรถ มีเงินก็เพื่อจะมีความสุขไม่ใช่เหรอ แต่ว่าพอ ไปหาสิ่งเหล่านี้มาแล้ว แล้วเกิดความทุกข์เกิดความเครียด กลับไม่เฉลียวใจนะว่า นี่เรา ทำผิดไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไปสนใจวิธีการจนลืมเป้าหมายนะเป้าหมายคือความสุข แต่ไปมาเนี่ยกลับ ไม่มีความสุขเพราะไป จดจ่ออยู่ที่วิธีการ ทำไงจะให้มีเงินมีทองมีบ้านมีรถ มีสถานภาพ เป็นอย่างนี้กันเยอะเลยนะ คือไม่ถามตัวเองนะว่าเนี่ยไอ้ที่เรามีสิ่งเหล่านี้มากมายเพื่ออะไร เพื่อความสุขไม่ใช่เหรอ และตอนนี้เรามีความสุขไหม ทำไมไม่มีความสุข ก็เพราะไปหมกมุ่นอยู่กับการหาเงินหาทอง นะการ แข่งขันเพื่อได้มี บ้าน หลังใหญ่ราคาแพง คนเราเนี่ยถ้าหากว่าไปหมกมุ่นอยู่กับวิธีการเนี่ย มันก็ลืมเป้าหมายได้ง่ายนะ และสุดท้ายนี่ก็ เหนื่อย นะ แล้วก็ไม่พบ หรือบรรลุถึงเป้าหมายที่ต้องการ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอก็ อยากจะให้ครอบครัวเนี่ย สามีลูกเนี่ยนะ ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน ก็เลย ตั้งใจว่าจะชวนกันไปเที่ยว นะ ไปค้างแรม ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน จะได้กระชับความสัมพันธ์ จะได้ทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก็เลยนะคิดว่าเนี่ยจะพา ครอบครัวไปเที่ยวก็หานะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี ก็ไปเซิร์ชข้อมูลต่างๆ ทางเว็บไซต์ทาง Google จนได้นะ ว่าเนี่ยน่าจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ไปเที่ยวเชียงใหม่นี่มันกว้างนะก็ต้องเจาะจงอาจจะไปที่อำเภอไหนไปที่รีสอร์ทไหน ก็ค้นคว้านะจนกระทั่งได้สถานที่ที่คิดว่า จะเป็นที่ที่ครอบครัวเนี่ยจะได้ อยู่ด้วยกันจะได้สนุกด้วยกัน นะ มีเวลาพูดคุยกัน นะได้กระชับความสัมพันธ์ให้ครอบครัวมีความอบอุ่น แต่พอไป เสนอไปบอกสามี สามีไม่เห็นด้วยนะ บอกว่า ไปภูเก็ตดีกว่า ภูเก็ตนี่มันมีทะเลสวย นะ แล้วก็ หาดทรายก็งดงามไปเที่ยวเกาะก็ได้ นะ ก็เลยเถียงกัน คนหนึ่งอยากได้เชียงใหม่คนหนึ่งต้องการไปภูเก็ต เถียงกันจนกระทั่งนะ หน้าดำคร่ำเคร่งเลย เถียงกันไปเถียงกันมาก็ เกิดความขัดแย้ง เกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีต่อกัน แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้นะ จนกระทั่ง บรรยากาศนี่มันแย่เลย เพราะว่า ทางฝ่ายผู้หญิงนี่ก็จะต้องเอาให้ได้นะเชียงใหม่ ผู้ชายก็จะเอาภูเก็ต แล้วทั้งสองคนก็ลืมไปนะว่า จุดหมายในที่ไปเที่ยวคือเพื่ออะไรนะ ก็เพื่อพักผ่อนเพื่อให้ ครอบครัวได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมี ได้กระชับความสัมพันธ์กัน แต่นี่ทะเลาะกันซะละ ทะเลาะกันซะละ ความรู้สึกนะ ต่อกันนี่ นะ แย่ไปเลย ไปเที่ยวเพื่อจะให้ครอบครัวใกล้ชิดกันไม่ใช่เลย แต่ทำไมตอนนี้กลับ ร้าวฉานซะละ ก็เพราะลืมเป้าหมายไง เป้าหมายของการไปเที่ยวคืออะไร ลืมเป้าหมายไปสนใจแต่วิธีการก็คือว่า จะต้องไปเชียงใหม่ให้ได้เชียงใหม่เชียงใหม่คนนึงบอกภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต ถ้าเป็นอย่างนี้กันเยอะนะ ทะเลาะกันเรื่องที่ไปเที่ยวสถานที่ไปเที่ยวบางทีไม่ใช่เมืองแต่เป็นประเทศนี่ อันนี้เรียกว่าไปจดจ่อยึดติดถือมั่นกับวิธีการจนกระทั่งลืมเป้าหมาย อันนี้จะว่าไปเพราะว่า มันเป็น เพราะความลืมตัวก็ได้นะ คนเราพอยึดมั่นถือมั่นมากๆเนี่ย มันก็ลืมตัวนะ มันก็ทำให้ลืมเป้าหมาย อีกานี่มันก็คิดแต่ว่าทำไงจะให้ กรวด ในขวดโหลนี่มันเต็มมันจะได้มีน้ำ นะได้กิน ส่วนสามีภรรยาก็คิดแต่ว่าทำไง จะได้ไปเที่ยวในที่ที่ตัวเองต้องการ ทั้งที่ ไอ้การยืนยันแบบนั้นก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมัน หมองลง เสียลง หรือคนจำนวนมากที่ต้องการ หาเงินหาทองเยอะๆ จนกระทั่งเกิดความทุกข์ ทั้งที่ที่ หาเงินหาทองก็เพราะปรารถนาความสุข ไอ้ความยึดติดถือมั่นเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด นะ ความ เสียหาย ไอ้ต้องจุดหมายที่เราต้องการไม่ได้เป็นจุดหมายที่ดีนะ แต่ว่ามันอาจจะพาเราไปคนละทิศคนละทางก็ได้ ทั้งที่บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับวิธีการเลยก็ได้ ขอให้เราเนี่ย นะ แจ่มชัดในเป้าหมายว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ส่วนวิธีการเนี่ยมันก็ยักเยื้องได้ นะ มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะแบบที่เราคิด มีชายหนุ่มสองคนนะนักศึกษาเนี่ย ทะเลาะกัน ในห้องสมุด ทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ บรรณารักษ์เนี่ยได้ยินเสียง ดังขึ้นเรื่อยๆนะจากสองคนนี้แล้วก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น คนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องการให้ เปิดหน้าต่าง ใกล้ๆเนี่ย โต๊ะเนี่ย เขานั่งอยู่สองคนนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแต่คนหนึ่งเนี่ยนะแต่คนหนึ่งอยากให้เปิดหน้าต่าง นะ อีกคนหนึ่งเนี่ยอยากให้ปิด ก็เถียงกัน ว่าจะเปิดหรือจะปิดดี คนหนึ่งบอกให้เปิดอีกคนหนึ่งบอกให้ปิด บรรณารักษ์นี่ก็เลย ถามว่าจุดหมายเนี่ย ของคุณเนี่ยที่ต้องการให้เปิดคืออะไร จะบอกว่าต้องการให้ลมมันเข้า เพราะว่า มันอับนะมันร้อนนะห้องสมุดนี่ก็ไม่ติดแอร์ด้วย บรรณารักษ์ก็ถามอีกคนหนึ่งว่าทำไมอยากให้ปิด หน้าต่าง เขาบอกว่า ปิดถ้าเปิดหน้าต่างแล้วเนี่ยลมมันจะพัด กระดาษจะปลิว พอรู้อย่างเงี้ยบรรณารักษ์บอกโอ้ไม่ยาก ก็ ไปเปิดหน้าต่างใกล้ๆเลย ไม่ต้องเปิดหน้าต่างบานนี้ก็ได้หน้าต่างบานอีกบานนึงที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็เปิดสิ พอเปิดแล้วเป็นไงมันก็มีลมพัดถ่ายเทไม่ร้อน แล้วก็ลมที่เข้ามามันก็ไม่ได้พัดกระดาษ ของชายคนนั้นเนี่ยให้มันปลิว พอบรรณารักษ์เสนองี้ ทุกคนก็เห็นด้วยสองคนนี้ก็เห็นด้วย ที่จริงมันก็ไม่น่าจะคิดออกไม่คิด การคิดแบบนี้ก็มันก็ไม่น่าจะยากนะ ถ้าไม่ติดยึดกับว่าต้องเปิดบานนี้หรือปิดบานนี้หน้าต่าง แต่ว่าเป็นเพราะไปยึดติดว่าเนี่ยต้องเปิดบานนี้หรือไม่ก็ปิดบานนี้ มันก็เลยหาทางออกไม่เจอ แต่พอบรรณารักษ์เนี่ยเขารู้เนี่ยเขา ก็สามารถที่ทำให้ทั้งสองคนพอใจ เพราะได้รับประโยชน์หรือบรรลุจุดหมายที่ต้องการ คนหนึ่งก็ได้อากาศที่ถ่ายเทอีกคนหนึ่งก็ ไม่ต้องห่วงว่าลมมันจะพัดกระดาษให้ปลิว ก็เรียกว่าวินวินทั้งคู่นะ แต่ถ้าไม่มีบรรณารักษ์เนี่ยสองคนนี้คงจะทะเลาะกัน เพราะว่า ไปจดจ่ออยู่ที่วิธีการนะจนลืมเป้าหมาย ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วคนเราเนี่ย ถ้าว่าเราไปมัวยึดติดถือมั่นกับวิธีการนะ เราก็ลืมเป้าหมาย ที่เราต้องการ ที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะที่จะคิดออกหรือมองให้ออกนะแต่ว่ามันลืมตัวไง พอยึดติดถือมั่นแล้วมันก็ลืมตัวมันจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ แต่ถ้าเราลองถอยออกมาสักหน่อยนะ ถอยออกมาสักหน่อยเนี่ยแทนที่ไปจดจ่ออยู่วิธีการถอยออกมามันก็จะเห็นภาพรวม หรือว่าถ้าเกิดหยุดคิดสักหน่อยเนี่ยมันก็จะเห็น ว่าอะไรควรทำ อย่างกาตัวนี้เนี่ยถ้ามันหยุดคิดสักหน่อยนะแทนที่จะบินเอาแต่บินกลับไปกลับมา เพื่อที่จะไป คาบกรวด มาถม มาใส่มาหยอดในโหลเนี่ยมันหยุดคิดสักหน่อยเนี่ยมันอาจจะพบว่า เฮ้ยเราไม่ต้องทำงั้นก็ได้เนี่ย ไอ้ลำธารเนี่ยน้ำเยอะแยะเลยนะ ไม่เหนื่อย หรือคนเราถ้าเกิดหยุดคิดสักหน่อยว่าเนี่ยเราทำมาหาเงินเนี่ย หาเงินหาทองไปทำไม นะ ทำแล้วเครียด ทำแล้วเนี่ยเกิด ความขัดแย้งกับผู้คน มีผู้ชายคนหนึ่งนะแกมา ปรึกษานะ ปรึกษาว่าเครียดมากเลย ตอนนี้จิตใจมันเต็มไปด้วยความโกรธ ถามไปถามมาก็โกรธ โกรธง่ายเพราะว่าลูกน้องเนี่ยมักจะทำอะไรไม่ถูกใจ แล้วคุยไปคุยมาเนี่ยนะ ก็บอกเนี่ยตั้งแต่ เปลี่ยนอาชีพนะ มาทำอาชีพนี้เนี่ย เขาเครียดมากเลย เพราะว่าลูกน้องนี่ก็ สอนไม่ค่อย เข้าใจ ทำผิดทำพลาดอาตมาก็บอกคนเราเนี่ย จะให้คนอื่นเขาคิดเหมือนให้เขา ทำเก่งเท่าเราเนี่ยมันยาก ถ้าเขา สู้เราไม่ได้เขาก็เก่งกว่าเรามันมีแค่นั้นแหละจะให้เก่งเท่าเราเนี่ยมันยาก ก็คุยกันไปสักพักนี่ก็ถามเขาว่าเนี่ย ไอ้ที่เขามีอาชีพเนี่ยทำอาชีพเนี่ย แล้วก็มีความทุกข์เนี่ยถามมันคุ้มไหม ก็ฉุกคิดขึ้นมานะว่ามันคุ้มไหมอาชีพเนี่ยนะไม่บอกนะอาชีพอะไร มันคุ้มไหมกับการที่เขามีเงินเยอะได้เงินมาง่ายแต่ว่าเครียด รุ่มร้อน เพราะมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องหรือคนรอบข้างอยู่เป็นประจำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคที่มีความละเอียดอ่อน ซึ่งถ้าพลาดนี่ก็ มันก็ต้องเสียหาย เขาก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าเนี่ยเรามีอาชีพเราทำอาชีพนี้เพื่อที่เราจะได้มีความสุขไม่ใช่หรือ แต่ยิ่งทำกับยิ่งเครียดยิ่งทำกับยิ่งเครียด แล้วมันคุ้มไหมกับการที่เรา จะเครียดทุกข์ นะได้เงินมาก็จริงแต่เครียดและทุกข์เนี่ย ที่จริงเนี่ยเขาคงคิดนะว่าเนี่ยไอ้เรา ทำมาหาเงินก็เพื่อที่จะมีความสุขมีชีวิตที่สะดวกสบาย แต่ว่าตอนนี้ มันกลับตรงข้าม แล้วก็ไม่ได้ฉุกคิดนะหรือเฉลียวใจว่า มันคุ้มไหมกับการ ทำงานได้เงินมาเยอะแต่ว่าเครียด นอนไม่หลับ งั้นการ รู้จักฉุกคิดนะหรือว่าถอยกลับมามอง ให้เห็นภาพรวมเนี่ยหรือเห็นภาพกว้างๆเนี่ยมันช่วยได้ อันนี้มันก็เป็นเรื่องความ ทางพุทธศาสนาเรียกว่าสัมปชัญญะเหมือนกันนะเวลาเราพูดถึงสัมปชัญญะเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงความรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างเดียวมันยังหมายถึงความรู้ในความรู้ชัดในจุดหมายที่เราทำความรู้ชัดในงานที่เราทำด้วย สัมปชัญญะนี่มีความหมายรวมไปถึงอันนี้ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยความรู้ตัวนะเพราะว่าทำไปทำไปเนี่ยบางทีมันลืมตัวมันไปจดจ่ออยู่กับ จุดหมาย ไปจดจ่ออยู่กับวิธีการจนลืมจุดหมาย เอาคนทุกวันเนี่ยใช้ชีวิตอย่างผิดทิศผิดทางก็เพราะว่า ลืมจุดหมายไปว่าเราต้องการอะไรอย่างแท้จริง ไปสนไปจดจ่ออยู่กับวิธีการ บางทีมันเลยไม่ต่างจากคนที่พยายามผลักประตูนะดันอยู่นั่นแหละ ผลักประตูอยู่นั่นแหละมันไม่เปิดสักที ถ้าฉุกคิดสักหน่อยก็จะบอกว่าเป็นเพราะว่าประตูนี้มันไม่ต้องดันนะแต่มันแค่ดึงนะ แต่หลายคนเนี่ยไม่คิดจะดึงเลยนะมันจะดันอย่างเดียวเลยจะผลักอย่างเดียวเลย นะ ถ้าลืมถ้าคิดฉุกคิดสักหน่อยว่าเอ้ย ประตูนี้ก็อาจจะใช้ดึงนะก็ได้เนี่ยไม่ต้องไม่ใช่ผลักเอา แต่เป็นเพราะความลืมตัวหรือว่าความ มุ่งมั่นจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ งั้นการที่เรามา เจริญสติมาฝึกความรู้สึกตัวเนี่ยนะมันจึงเป็นเรื่องสำคัญนะ มันไม่ใช่เป็นความฟุ่มเฟือยหรือไม่ใช่เป็นส่วนเกินของชีวิตนะ แต่เป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว เป็นเพราะเรา หลงไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราจึงพาชีวิตเนี่ยมันผิดทิศผิดทาง อาจจะมีความสามารถในการแก้ปัญหามีความสามารถในการหาเงินหาทอง แต่ก็ลงเอยด้วยความเครียดความทุกข์ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะถ้าว่าเฉลียวใจตรงไหนว่าเราทำเพื่ออะไร ถ้าเราทำเพื่อความสุข นะ แต่มาลงเอยแบบนี้เนี่ย มันคุ้มไหมมันถูกทางหรือยัง หรือว่าอาจจะฉลาดนะเหมือนกับกา ตัวนั้นนะแต่ว่ามองภาพรวมแล้วเนี่ยมันไม่ฉลาดเลยมันโง่ แต่มันยังหลงเชื่อว่ามันฉลาดนะสามารถจะเอาน้ำในขวดโหลมากินได้ ทั้งๆที่มันไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยก็ได้ เย็นนี้พุทธนี้นะ